พ่อค้าแม่ค้าดาวเด่นประจำตลาดแต่ละตลาดเนี่ยเขาก็มีเหมือนกัน จะโดดเด่นเฉิดฉายกันขนาดไหนไปดูกันเลยจ้า
คุณผู้ชมช่วงนี้ใครจะเปิดร้านขายของกินต้องวางแผนให้ครอบคลุมนะครับจะเด่นแต่เรื่องความอร่อยอย่างเดียวไม่ได้นะจ๊ะต้องมีลูกเล่นและจุดขายที่โดดเด่นเพื่อให้ลูกค้าจดจำได้ด้วยเราขอพาคุณผู้ชมไปสนุกเพลิดเพลินกับสุดยอดแม่ค้าพ่อค้าดาวเด่นประจำตลาดกันเหล่าพ่อค้าแม่ค้าแต่ละคนจะโดดเด่นสนุกสนานและเป็นที่น่าจดจำขนาดไหนไปดูกันเลยจ้ามาเริ่มกันที่ดาวเด่นประจำตลาดคนแรกกับเจ๊ขวัญแม่ค้าส้มตำสุดเลิศแต่งเป็นนางยักษ์ออกขายส้มตำ ว้าวว้าวว้าวใครจะไปคิดล่ะครับว่านางยักษ์จะเลิกจับกระบองแล้วหันมาจับครกจับสากโอ้ยขายส้มตำแบบนี้ซึ่งนี่ก็เป็นไอเดียการขายส้มตำของเจ๊ขวัญหรือคุณกิตติพิษไผ่ละอดาวเด่นประจำตลาดใกล้ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ที่อำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยองนี่เองโดยเจ๊ขวัญเนี่ยได้เล่าถึงสาเหตุที่ตนต้องแต่งตัวเป็นนางยักษ์มาขายส้มตำก็เพราะว่าเธอเนี่ยฝันเห็นยักษ์แม่ใหญ่ที่เธอเคยไปไหว้บูชามาเข้าฝันชี้ช่องทางให้ทำมาหากินเรียกเงินทองไหลมาเทมาด้วยการแต่งตัวเป็นยักษ์ไปขายส้มตำ แม่ได้ยินแบบนั้นเธอจึงทำตามสิ่งที่แม่ยักษ์ใหญ่บอกหลังจากนั้นร้านส้มตำของเธอก็ขายดีขึ้นเรื่อยๆจบจากแม่ค้ากันไปแล้วเรามาต่อกันที่พ่อค้ากันบ้างกับคุณโป้แต่งชุดโจรสลัดร้องเพลงเรียกลูกค้าซื้อปลาหมึกแห้ง
ขอย้ายไปอยู่ที่ดาวอังคาร ลงไปอยู่กับยมบาลอยู่แบบนั้นให้นานนานอยู่ในแบบที่คุณต้องการ
โอ้โห มาเตอร์โดนใจแถมร้องเพลงเพราะอีกต่างหากนะซึ่งหนุ่มคนนี้ไม่ใช่ใครที่ไหนแต่เขาคือคุณบุญรอดจันพูดพ่อค้าปลาหมึกแห้งดาวเด่นประจำโซนร้านค้าริมทะเลบ้านพยูนที่ตั้งอยู่ที่บริเวณชายทะเลบ้านพยูนสะพานหัวมังกรจังหวัดระยองนั่นเองที่เขาได้สร้างจุดเด่นให้กับร้านขายปลาหมึกแห้งของตนเองด้วยการแต่งตัวเป็นโจรสลัดมาขายของพร้อมทั้งขับร้องดนตรีสไตล์เรเก้ที่เขาแต่งขึ้นมาเองเพื่อร้องเรียกลูกค้าให้มาซื้อปลาหมึกแห้งโดยปลาหมึกของเขามีราคาที่ตัวละ30 บาทแถมมีโปรโมชั่นซื้อ4ตัวในราคา100 บาทอีกด้วย หากใครอยากฟังผลงานเพลงที่เขาได้แต่งขึ้นก็สามารถไปฟังได้ที่ช่อง YouTube โป้สแปร่วได้เลยนะครับทั้งหมดนี้ก็เป็นเหล่าแม่ค้าพ่อค้าดาวเด่นที่โชว์ความแตกต่างในการสร้างจุดขายให้กับร้านของตนเองจนเป็นดาวเด่นของตลาดแห่งนี้ใครมีพ่อค้าแม่ค้าเลิศเลิศเด็ดเด็ดก็ส่งมาให้ทีมงานตลอดข่าวดูได้ในเพจเลยนะจ๊ะ